ก็เราอยากได้ตังค์ต่อเดือนอะเราออกไปต่อเดือนเราก็ต้องอยากได้ตังค์ต่อเดือนแต่ไม่ได้แบบบังคับว่าต้องทำทุกเดือนหรืออะไรอย่างนี้คือมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องของความ รู้สึกมากกว่าแล้วตอนที่ตั้งคำถามไปก็ไม่ได้ถามเพราะว่าจะไปเอา เพราะว่าตั้งใจกันอยู่แล้วว่าไม่ได้จะอยากได้อะไรแบบตรงอะไรอะไรยังไงจากใครแต่ก็ยังมีคนคิดแบบนี้อยู่ซึ่งมันก็ห้ามความคิดใครไม่ได้เนาะ พาลูกไปเที่ยว พูลวิลล่าที่ต่างๆค่าบ้านพักค่าอะไรอย่างนี้ไม่ได้รวมอยู่ในบิลเบิกแบบนี้เรียกว่าหนูต้องการไหมคะ ไม่ได้ต้องการนะคะ
กลับมาร้อนระอุบนโลกโซเชียลอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะสำหรับเรื่องของครูเต้ยอภิวัฒน์กับขนมศศิกานต์นะคะหลังจากที่มีเพจดังเผยเรื่องดราม่าทำร้ายร่างกายในวันเกิดของลูกชายคนเล็กซึ่งต่างฝ่ายค่ะต่างออกมาเคลียร์แล้วว่ามันไม่ใช่ความจริงแต่เรื่องนี้นะคะก็ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจแล้วต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลกันแบบรัวๆเลยล่ะค่ะทางฝั่งของครูเต้ยเองนะคะออกมาโพสต์ร่ายยาวชี้แจงในเรื่องของค่าเลี้ยงดูบุตรแล้วก็เหตุผลที่ยังไม่เซ็นรับรองบุตรและก็ชี้แจงอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับประเด็นที่ว่าทำไมต้องใช้บิลเบิกเงินรายเดือนโดยครูเต้ยก็ปิดท้ายค่ะว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าไม่สามารถหาข้อยุติร่วมกันได้ก็เห็นควรปล่อยให้ศาลเป็นผู้พิจารณาเพื่อให้ได้คำสั่งที่ชัดเจนโปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะประโยชน์สูงสุดของลูกๆขณะเดียวกันทางฝั่งของขนมเองนะคะก็ออกมาโพสต์ข้อความเรื่องการเซ็นรับรองบุตรโดยก็ยกเรื่องที่จะพาลูกๆเนี่ยไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์แล้วขอหารค่าตั๋วรวมถึงของขวัญวันเกิดของลูกที่บอกเลยนะคะว่าเบื้องหลังไม่ใช่แบบที่ทุกคนได้รับรู้กันโดยล่าสุดค่ะขนมศศิกานต์ก็ออกมาไลฟ์นะคะมีการขายของแล้วก็พูดคุยกับแฟนๆบางช่วงบางตอนค่ะมีการพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเธอก็บอกว่าเล่าไม่ได้นะคะเพราะทุกอย่างเนี่ยอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายแล้วและเผยว่าถ้าเรื่องนี้นะคะเกิดการขอโทษอะไรกันขึ้นมาเนี่ยเธอบอกว่ายอมรับคำขอโทษแต่ในส่วนที่ผิดก็ต้องว่าไปตามผิดและก็ยังมีการพูดถึงเรื่องบิลเบิกเรื่องบ้านและก็อีกหลายๆเรื่องนะคะที่แฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยส่งคำถามคอมเมนต์กันเข้ามาค่ะเดี๋ยวยังไงไปฟังขนมพูดถึงเรื่องนี้กันเลย
เรื่องที่ว่าอะไรยังไงเกี่ยวกับวันนั้นเหตุการณ์เป็นยังไงเล่าไม่ได้นะคะเพราะทุกอย่างกำลังอยู่ในกระบวนการขั้นขบวนการหรือกระบวนการเนาะกระบวนการขั้นตอนตามการตามกฎหมายแบบที่อาเบนกับพี่เทพพูดไปเลยนะคะก็พูดไม่ได้
กระบวนการ กฎหมาย
นะคะแต่ว่าหนูเห็นเป็นลูกตาอยู่นี่แหละมันอยู่ในนี้แล้วก็มีตาทิพย์ที่ติดอยู่บนเสาไฟฟ้า ข้างบ้านคนก็เห็นเหมือนกันนะคะ ขอวันละเวลาเปิดคลิปยังไม่รู้เลยทุกคนยังไม่ได้พูดสั่งสครับเลยขอพูดถึงสบู่ก่อนสบู่นะคะแวะไป ซื้อสบู่แถมพี่บุ๊กไหมคะไม่ได้แถมนะคะนี่แถมก็เราอยากได้ตังค์ต่อเดือนอะเราออกไปต่อเดือนเราก็ต้องอยากได้ตังค์ต่อเดือนแต่ไม่ได้แบบบังคับว่าต้องทำทุกเดือนหรืออะไรอย่างนี้คือมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องของความ รู้สึกมากกว่าแล้วตอนที่ตั้งคำถามไปก็ไม่ได้ถามเพราะว่าจะไปเอา เพราะว่าตั้งใจกันอยู่แล้วว่าไม่ได้จะอยากได้อะไรแบบตรงอะไรอะไรยังไงจากใครแต่ก็ยังมีคนคิดแบบนี้อยู่ซึ่งมันก็ห้ามความคิดใครไม่ได้เนาะพูดไปก็ไม่รู้จะฟังหรือเปล่าแต่นั่นแหละมันก็ยืนยันคำเดิมว่าตั้งแต่แรกที่ตัดสินใจแบบนั้นก็เพราะว่า
ก็จ่ายไปแล้ว
ความรู้สึกอะ แต่มันก็มีเหตุผลที่พูดบางอย่างเราก็รักษาสิทธิ์แต่ในเมื่อนะวันนี้ มันไม่มีอะไร เลิศอะ <laughs> มันก็ต้องกลายเป็นว่าถ้างั้นเราก็คงต้องตัดสินใจแล้วว่าเราต้องทำยังไงอะไรเงี้ย ได้เดี๋ยวสิ้นปีเดี๋ยวปลายปีแบบนี้จะพาไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ ก็ไม่ได้อยากจะเอาค่ะไม่ได้อยากจะเอาเลยไม่ได้แบบโอ้โหจะต้องให้หรืออะไรอย่างงี้พาลูกไปเที่ยว
อืม
พูลวิลล่าที่ต่างๆค่าบ้านพักค่าอะไรอย่างนี้ไม่ได้รวมอยู่ในบิลเบิกแบบนี้เรียกว่าหนูต้องการไหมคะ ไม่ได้ต้องการนะคะ แค่รู้สึกว่า มันก็เป็นสิ่งที่ต้องรับผิดชอบไหมอะ แค่นี้เลยแต่ณตอนเนี้ยไม่แล้วไม่ต้องมาอะไรทั้งนั้นแล้ว ไม่ได้อยากได้อะไรเลยสักนิดเดียว สู้เพื่อลูกอยู่แล้วทุกวันนี้ที่หนมสู้อยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อลูก่ทุกอย่างก็เพื่อลูกอย่างที่พาไปดิสนีย์แลนด์เนี่ยหนมกับพี่บุ๊กอะสัญญากับเขาไว้ตั้งแต่ต้นปีคือเขาเดินมาบอกว่าหมามีพาไปดิสนีย์แลนด์ได้ไหมแล้วหนมกับพี่บุ๊กก็เลยสัญญากับเขาไว้ว่าจะพาไปเนาะสิ้นปีจะพาไปแล้วเราก็ต้องพาไปจริงๆเพราะว่าเขาพูดอะไรแล้วเขาจำเขาเป็นเด็กก็จริงแต่เขาจำแล้วความทรงจำในวัยนี้ของเขาหรือความต้องการในวัยนี้ของเขามันไม่สามารถวนกลับมาได้อีกแล้วแล้วเราก็จะไม่เห็นลูกมีความสุขในวัยนี้ได้อีกแล้วในช่วงวัยแต่ของเขาอ่ะมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆกับการที่เขาแสดงออกของความรู้สึกเพราะฉะนั้นวัยนี้เขายังอยากให้เราอยู่กับเขาเขายังต้องการเราเราต้องรีบอ่ะเราต้องรีบเก็บเกี่ยวทุกอย่าง
ใช สุด
ไม่รู้ดิหนูก็แบบ ใครจะว่าหนูไม่รักลูกก็ตามก็แล้วแต่ว่าไปเลยแต่ความเป็นจริงคือหนูรักลูกมากแล้วก็ให้รู้ไว้เลยว่าทุกวันนี้ที่ทำก็เพื่อลูกเพื่อที่บ้านไม่ได้เกี่ยวกับแบบ อย่างอื่นเลยแล้วก็ไม่ได้อยากให้ใครมา support ชีวิตด้วยไม่เคยแบบ ต้องการให้ใครมา support เราเลยเพราะณวันนี้เรารู้สึกว่าเราสามารถ support ลูกเราได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนไหนก็แล้วแต่แล้วทำยังไงถ้าวันหนึ่งทำไม่ได้ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ของหนูเลยเวลาที่หนูท้อหรือหนูคิดขึ้นมาว่าเอ้ยหนูจะทำได้หรือเปล่าหนูจะแบบ support ลูกได้ไหมอะไรเงี้ยหนูจะมีความคิดอีกความนี้นึงตีขึ้นมาในหัวเลยว่ามันจะต้องไม่มีสิ่งนั้นหนูจะต้องทำได้อย่างเดียวเพราะว่าอะไร
ๆพ่อมา
เพราะว่าลูก